เอ้าหาหยังล่ะเฒ่า <laughs> แซ่บบ่
แซ่บเหรอ
ฮะ
แซ่บ
<laughs> แซ่บก็กินหลายๆกินให้มันเบิดโลด
อืม อืม
โอ้แม่นหยังล่ะ
อืม
ฮะ
ก้าง
เอ้ามีก้างอยู่ติ
นี่
ข่อยบ่ทันได้ปลาคือมีก้างข่อยบ่ทันได้ใส่ปลาคือมีก้าง
บ่
อืม
เอามากินเถอะ
ติเอามากินติ
อืม
เฒ่า
อืม
ข่อยถามแหน่
ไม่หยัง
เมียเก่าเจ้ากับข่อยผู้ใดเฮ็ดให้กินแซ่บกว่ากัน
อืมสูเจ้าบ่ได้เฒ่าสูเจ้าบ่ได้เจ้ารู้บ่เป็นหยังเขาจังเลิกกับเมียเก่า
ฮะ
เจ้ารู้ว่าเป็นหยังเขาจังเลิกกับเมียเก่า
บ่รู้แล้วเป็นหยังล่ะเฒ่า
โอ้ยนี่กับข้าวบ่แซ่บเฒ่าบ่คือเจ้า เจ้าเฮ็ดแซ่บจำคำใดก็แซ่บนัวข่อยบ่มักเคยเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บแต่ที่สำคัญเลยมันลาบเนี่ยข่อยกินซุมื้อโพดข่อยบ่มักข่อยบ่มักเนี่ย
<laughs> อิหยังเกาะ
มันลาบเนี่ยให้กินซุมื้อโพดข่อยบ่มัก
เมีย เมียเก่าเจ้านะ
แม่นมื้อใดก็ต้มเนี่ยลาบเนี่ยปิ้งหมูเป็นซั่นข่อยบ่มักข่อยมักกินแจ่วปลาหมกหน่อไม้แกงหน่อไม้เป็นซั่นครับอืมแบบบ่ต้องใส่หยังเลยนะหมกหยวกนี่ก็บ่ต้องใส่หมูใส่หยังหมกแต่หยวกเอาร่อนๆเลยนะข่อยมักแบบนั้นข่อยบ่มักเนื้อมักไก่มักหมูข่อยบ่มักอืมข่อยกินบ่เป็นดอกกินแล้วมันติดคอข่อยมักกินแบบนี้โดยเฉพาะแจ่วเด้อข่อยก็มักกินแจ่วแจ่วลวกผักกับลาบเนี่ยเนี่ยข่อยบ่มักบ่มักต้มไก่ย่างไก่ย่างมาไก่ข่อยข่อยบ่มักกินข่อยกินบ่เป็นข่อยมักกินอันหมกหยวกกล้วยจังซี่หมกหยวกกล้วยแบบบ่ต้องใส่หยังอ่ะใส่แต่หยวกกล้วยข่อยมัก นั่นแหละเหตุผลที่ข่อยถิ่มมันมามันลาบเนี่ยข่อยกินซุมื้อ
ติ
หาแล้วมื้อก็พาข่อยไปกินร้านอาหารหรูๆไปกินอันต้มยำกุ้งต้มยำทะเลข่อยบ่มัก
<laughs>
บ่มักข่อยมักแจ่วแจ่วลวกผักข่อยกินได้เบิดมื้อเห็นบ่น่ะข่อยเจริญอาหารคือหยังอืมข่อยบ่บ่มัก
<laughs> มันแม่นจ้ะ
แม่นร้านอาหารดังๆมันพาข่อยไปกินมันเป็นคนที่แบบว่าใจปั้มนะบ่ขี้ถี่ข่อยมักขี้ถี่แบบนี้นะมักแบบตำแจ่วกินซุมื้อลวกผักไปซั่นน่ะประหยัดนี่นะ
<laughs>
อืม
โอ้
ข่อยมักแบบนี้แบบนี้มันใช้ชีวิตหรูหราเกินไปเถอะ
เหมือน <laughs> เหมือนข่อยถือเว้าใส่จั่งใดบุ <laughs>
บ่แม่นบ่ได้เว้าใส่เถอะมื้อใดก็ลาบเนี่ยซอยจุโอ้ข่อยบ่มัก
มันรู้สึกแปลกแปลกอยู่
ข่อยมักแบบข่อยมักจ้ำแจ่วกับข้าวกับกระจานเดียวแบบนี้ข่อยมัก
<laughs>
บ่มีหยังมีจานเดียวกับติ๊บข้าวแค่นี้
<laughs>
ข่อยบ่มักดอกอาหารหลายๆเลือกกินข่อยบ่มัก
ติ
ข่อยมักแบบนี้และที่สำคัญเลยนะ
<laughs>
มันเฮ็ดบ่แซ่บเท่าเนื้อเอ็นนี่เต้นซะเม็นตึกๆๆโอ้ข่อยบ่มักเลยข่อยบ่มักกิน
ติ
บ่บ่ข่อยบ่มักข่อยมักกินอันหมกหยวกกล้วยบ่ต้องใส่หยังมีแต่หยวกกล้วยกับผักอีตูแค่นั้นข่อยมักแบบนั้น
ติ
อืมแจ่วก็เอาเอาก้างมันก็ได้เอาก้างปลามาแจ่วก็ได้ข่อยมักแบบนั้น อืม
โอ้
แบบนั้น
คือจั่งโดนเว้าใส่จั่งใดเนี่ย <chuckles> ติ
ข้อยมักกินแบบนี้เฒ่า กินบ่เป็นดอกก็ตับอันเนี้ยซอยจุกินบ่เป็น
อา
บ่อยากพร้อม
เออ